Welcome to Storybook หนังสือนิทาน เรื่องสุนัขกับกระจกน้ำ หมู่บ้านเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยภูเขาสีเขียว มีสุนัขตัวหนึ่งที่ร่าเริงและชอบออกสำรวจสิ่งใหม่ๆ ทุกวัน วันนี้เป็นวันพิเศษกว่าวันไหนๆ เพราะเจ้าสุนัขได้ค้นพบสมบัติล้ำค่าที่สุดที่เขาเคยเจอมา มันคือกระดูกชิ้นโตสีขาวสะอาด กระดูกที่ใหญ่และหนักจนต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการคาบเดิน ซึ่งนั่นทำให้เขามีความสุขที่สุดในโลกเลยทีเดียว
เจ้าสุนัขเดินคาบกระดูกไปตามทางอย่างอารมณ์ดี เขาวางแผนว่าจะนำกระดูกชิ้นนี้กลับไปซ่อนไว้ในที่ลับของเขา แล้วจะค่อยๆ แทะเล็มอย่างเอร็ดอร่อย ไปทีละนิดทีละหน่อย เพื่อให้ความสุขนี้คงอยู่กับเขานานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เจ้าสุนัขรู้สึกว่าเขาเป็นสุนัขที่โชคดีที่สุดในโลกใบนี้แล้ว เขาเดินไปฮัมเพลงไปตามทาง และทุกย่างก้าวของเขาก็เต็มไปด้วยความเบิกบานใจ
เมื่อเดินไปได้ไม่นาน เจ้าสุนัขก็มาถึงแม่น้ำที่กว้างใหญ่ สายน้ำใสสะอาดไหลเอื่อยๆ ทอดยาวออกไปจนสุดสายตา แม่น้ำนี้มีสะพานไม้เก่าๆพาดผ่าน สะพานนี้เป็นเส้นทางเดียวที่จะพาเจ้าสุนัขกลับไปยังบ้านของเขาได้ เจ้าสุนัขหยุดยืนอยู่หน้าสะพาน เงยหน้ามองขึ้นไปเบาๆ แล้วเริ่มก้าวเดินอย่างระมัดระวัง เพราะเขารู้ดีว่าหากทำกระดูกชิ้นนี้ตกลงไปในน้ำ เขาจะไม่มีทางได้มันกลับคืนมาอย่างแน่นอน
เจ้าสุนัขเดินไปบนสะพานไม้ด้วยความระมัดระวังอย่างที่สุด ทุกก้าวที่เหยียบลงบนไม้เก่าๆ ต้องนุ่มนวลและมั่นคง เพื่อไม่ให้เกิดแรงกระเพื่อมใดๆที่จะทำให้กระดูกในปากของเขาสั่นคลอนเลยแม้แต่น้อย เขามุ่งความสนใจไปที่พื้นผิวของสะพาน แต่แล้วความเงียบสงบของแม่น้ำก็ดึงดูดสายตาของเขาให้มองลงไปด้านล่างอย่างช่วยไม่ได้ เขาอยากรู้ว่าน้ำนั้นใสแค่ไหนกันนะ
เมื่อเจ้าสุนัขก้มลงมองผิวน้ำ สายตาของเขาก็ปะทะเข้ากับภาพที่น่าตกใจอย่างจัง เจ้าสุนัขเห็นสุนัขอีกตัวตัวใหญ่กว่าเขาเล็กน้อยกำลังจ้องมองกลับขึ้นมา เจ้าสุนัขตัวนั้น มีขนสีเดียวกับเขา และที่สำคัญที่สุดคือ เจ้าสุนัขตัวนั้นกำลังคาบกระดูกที่ใหญ่กว่ากระดูกของเขาตั้งมากมาย กระดูกนั้นดูอวบอิ่ม และน่ากินกว่ากระดูกในปากของเขาหลายเท่าเลยทีเดียว
ความคิดที่ไม่ดีเริ่มผุดขึ้นมาในใจของเจ้าสุนัข โอ้โห ทำไมสุนัขตัวนั้นถึงได้กระดูกที่ใหญ่ขนาดนั้นนะ เขาคิดด้วยความอิจฉาอย่างแรงกล้า ถ้าฉันมีกระดูกชิ้นนั้น ฉันคงจะมีความสุขมากกว่านี้อีกเป็นสิบเท่าเลย ฉันต้องได้กระดูกชิ้นนั้นมาเป็นของฉันให้ได้ ฉันไม่สนใจกระดูกชิ้นเดิมของฉันแล้ว ความโลภได้เข้าครอบงำจิตใจของเจ้าสุนัขอย่างสมบูรณ์ จนลืมไปว่า กระดูกที่เขากำลังคาบอยู่ ก็ชิ้นใหญ่มากพอแล้ว
เจ้าสุนัขตัดสินใจโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง เขาเห่าใส่เงาของตัวเองในน้ำอย่างเกรี้ยวกราดโฮ่ง แกน่ะ ปล่อยกระดูกชิ้นนั้นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ เสียงเห่าที่ดังก้องกังวานไปทั่วผิวน้ำทำให้เงาในน้ำสั่นไหวและพร่าเลือนไปเล็กน้อย เจ้าสุนัขไม่รอช้า เขาเชื่อว่าถ้าเขาแสดงความดุดันออกไป สุนัขตัวนั้นในน้ำก็จะกลัวและปล่อยกระดูกชิ้นใหญ่ให้แก่เขาอย่างแน่นอน เขาอ้าปากกว้างเพื่อเห่าให้เสียงดังและน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม
ทันทีที่เจ้าสุนัขเปิดปากเพื่อเห่า กระดูกชิ้นโตที่เขาคาบมาอย่างระมัดระวังตลอดทาง ก็หลุดออกจากปากของเขาทันที กระดูกสีขาวตกลงสู่ผิวน้ำด้านล่างด้วยเสียงจ๋อมที่ดังสนั่น แล้วจมหายไปในความลึกของแม่น้ำอย่างรวดเร็ว เจ้าสุนัขตกใจจนตัวแข็งทื่อ เขาไม่เชื่อสายตาตัวเองว่า สมบัติล้ำค่าที่สุดของเขาได้จมหายไปในพริบตาเดียวอย่างไม่มีทางได้คืนมาแล้ว
เจ้าสุนัขจ้องมองลงไปในน้ำอย่างสิ้นหวัง เขามองเห็นเงาของตัวเองอีกครั้งในผิวน้ำที่กลับมานิ่งสนิท แต่ครั้งนี้ในปากของสุนัขตัวนั้นไม่มีกระดูกเหลืออยู่แล้ว เจ้าสุนัขตัวนั้นก็มีปากที่ว่างเปล่าเช่นเดียวกับเขาในตอนนี้ ความจริงอันน่าเศร้าได้ปรากฏขึ้น เขาเพิ่งจะตระหนักได้ว่าสุนัขอีกตัวนั้นไม่มีอยู่จริงเลย มันเป็นแค่เงาสะท้อนของตัวเขาเองเท่านั้น และเขาก็ได้ทำกระดูกชิ้นใหญ่ของตัวเองหายไปแล้ว
เจ้าสุนัขเดินข้ามสะพานที่เหลือไปอย่างเงียบๆ ด้วยหัวใจที่ว่างเปล่า เขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาในวันนั้น บทเรียนที่ว่า ความโลภนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าสิ่งใด มันทำให้เราสูญเสียสิ่งที่มีค่าอยู่ในมือไป เพราะมัวแต่จ้องมองสิ่งที่คิดว่าจะได้มา เจ้าสุนัขรู้แล้วว่าการพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ และเห็นคุณค่าของมันเป็นความสุขที่แท้จริง เจ้าสุนัขสัญญาว่าจะไม่ทำความผิดพลาดแบบนี้อีกต่อไปเลย
Thanks for watching. ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ